我的好朋友
朋友叫晨晨是什么意思？
เพื่อนของ
嗯，
เพื่อนอะไรอะ
他喜欢看书。
เชิญเชิญเป็นเพื่อนที่เชิญเชิญเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน
呃，他喜欢看书，他喜欢看书。
他喜欢他喜欢เขาชอบอ่านหนังสือ
对，我喜欢运动，我喜欢运动，
อ๋อสีฮวน เยื่อนตรงเขาชอบออกกำลังกายด้วย
运动。我ชอบเล่นกีฬาด้วยมา小学呃，
ใช่ครับ
小学和中学，我们都是一个同班的同学，一个班的同学是什么意思？小学和中学ประถมและมัธยมใช่ไหม我们都是一个班的同学แปลว่าอะไรครับ
ว้า
ประถมมัธยม
ตรงแฉ
对啊ประถมมัธยมพวกเราก็จะอยู่ในห้องเดียวกันตลอดใช่ไหม
เออ ใช่ครับ
ครับ大学我们不在一个学校มมหาลัยเราอยู่คนละที่กันใช่ไหม但是我们在一个城市后来他去了杭州工作แต่พวกเราอยู่เมืองอยู่ที่บ้านเดียวกันอยู่เมืองเดียวกันนะครับ
ใช่ เรื่องเดียว ใช่
ต่อมาเขาก็ไปทำงานที่กวางโจวเอาที่หางโจว我去了上海ส่วนตัวฉันไปทำงานที่เซี่ยงไฮ้我们周末经常见面พวกเรามันจะเจอกันในสุดสัปดาห์อะนักเรียนอ่านอีกรอบหนึ่ง再读一遍 one two three
我的好朋友叫陈晨，他
อืม
喜欢看书，我喜欢汉语。运动
对
热学和中学我们都都是一个班的同学。大学我们不在一个学校，但是我们在一个城市。
对
他去了杭州，杭州工杭州工作，我去了上海，我们周末经常
对
见面。
好อ่าหางโจวนะครับเขาไปทำงานที่ไหนนะ他去哪里工作
เออช่างไห่ครับ
ช่างอ่าถ้าชื่อหางโจว工作เขาไปที่หางโจวใช่ไหมส่วนเราไปที่ช่างไห่
นะครับ
อ่าส่วนเราไปที่ช่างไห่ อ่า นะเรามาดูกันว่าหางโจวกับช่างไห่ อยู่ใกล้หรือไกลกันนะครับ อ่านักเรียนค้นหาหางโจวให้เราสื่อหน่อยหางโจวอยู่ไหนหางโจว在哪里
หางโจว
หางโจว在哪里ซื้อซูมให้
กงจั่ว
ดูภาคใต้เลยนะครับนี่หางโจว
โจว
หางโจวอยู่ไหน อ่าแล้วซื้อเขียนให้นะหางโจว หางโจว 在这里หางโจวอยู่ไหนวงให้เราซื้อหน่อยหางโจว
ลงมาเยอะเลย
หางโจว
โจว
หางโจวอยู่แถวขวามือนะครับอยู่ตรงไหนชี้ให้เราซื้อหน่อย หางโจวหางโจวหางโจว
หางโจว
对呀杭州杭州在哪里？
เออนี่ครับ
อ่าหางโจว在
แล้ว ช่างไห่อะ
อ่า
หางโจววงแล้วครับเราซื้อวงไปแล้วครับ
อ่า
อ๋อเมืองมันใกล้เมืองใกล้ๆกัน
อ่า好好
ไทเป หนานจิง
หางโจวอยู่ใกล้ช่างไห่เซี่ยงไฮ้นี่นี่เซี่ยงไฮ้นี่คือหางโจวนะครับอยู่ใกล้กันนะ อ่า อ่าหางโจว在这里上海在这里เอ่ออยู่ใกล้กันนะครับประมาณนั้น อ่านี่คือเมืองต่างๆของประเทศจีนนะครับ